นี่เป็นรายได้รายวันง่ายๆของครอบครัวบุ๋มค่ะ สวัสดีค่ะ บุ๋มมยุรีปลูกผักนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศการเก็บผักตอนเช้า เอาออกไปขายเป็นรายได้รายวันของบุ๋มมยุรีปลูกผักคนนี้ที่ลาออกจากงานประจำมาจะเข้าปีที่ 4 แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์สำหรับคลิปที่ผ่านๆมาที่บุ๋มพาทำไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนนี้ปลูกผักอะไรดี กินลูกตัดใบก็ตามแต่นะคะ ว่าถ้าทำแบบนี้ทำตามคลิปที่บุ๋มเอาประสบการณ์มาแนะนำเพื่อนๆทุกคน จะได้มีผักไว้กินและไว้ขายแบบนี้เลย หน้าฝนนี้ผักแรกๆเลย ที่ปลูกได้แล้วก็ขายดีมากๆทุกคนนี่ นั่นก็คือมะเขือนะคะ อย่างที่สวนของบุ๋มรอบนี้ปลูกไว้ทั้ง2,000ค่ะ ทั้งมะเขือคางกบ และก็มะเขือเจ้าพระยา มะเขือคางกบนี่ใช้เมล็ดซอง1ซองนะคะ150เมล็ด ส่วนมะเขือเจ้าพระยาที่เป็นลูกสีขาวนะคะ ได้แบ่งต้นกล้ามาจากอีกสวนค่ะ ปลูกไม่เยอะแต่ก็พอได้เก็บเหมือนกันมะเขือของที่สวนของบุ๋มนะคะ ปลูกมาตั้งแต่หน้าแล้ง พอเข้าหน้าฝนแบบนี้ก็จะเริ่มเก็บได้ทันทีเลยค่ะ แล้วเราก็ไปทำขายถุงละ10 บาท ถุงหนึ่งมี5ขีด หรือขายโลละ20 บาทค่ะ มะเขือทั้งหมดปลูกมาตั้งแต่หน้าแล้งค่ะ เขาผ่านฤดูแล้งจนมาเจอฝนก็เริ่มให้ผลผลิต แต่ก็ดูแลยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปีนี้แล้งจัดมากๆค่ะ มะเขือพันธุ์ที่บุ๋มใช้มีอยู่2อย่างนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ตัวสีเขียวอย่างนี้ จะเป็นเคอร์มิดขั้วยาวหรือมะเขือคางกบของสันแดงค่ะ แต่ถ้าเป็นลูกสีขาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้เจ้าพญาค่ะ แล้วลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่ ลูกใหญ่ๆแบบนี้ยังอ่อนๆนะทุกคน เห็นไหม ยังอ่อนๆ ส่วนผักชนิดที่2นะคะ ที่ปลูกในหน้าฝนแล้วให้ผลผลิตดี นั่นก็คือตระกูลบวบค่ะ
อีกฤดูกาลหนึ่งที่ใช่เลยจริงๆ นั่นก็คือบวบค่ะ บวบหอมบวบเหลี่ยมบวบมะงู
ทั้งบวบเหลี่ยม บวบหอม และบวบงู สามารถทำค้างไว้ได้เหมือนบุ๋มนะคะ แล้วก็ปลูกขึ้นค้าง ค้างที่บุ๋มทำจะอยู่เหนือศีรษะ เวลาเดินเก็บผักก็จะเดินเก็บได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ และฟักแฟงนะคะ ก็เป็นอีกพืชผักหนึ่งชนิดที่บุ๋มแนะนำให้ปลูกมากๆ ฟักแฟงนะคะ สามารถปลูกได้ทุกฤดูกาล และในหน้าฝนแบบนี้เขาจะให้ผลผลิตที่ดี ผลผลิตที่ดก แต่ก็ต้องทำค้างให้นะคะ เพราะว่าในหน้าฝนการปลูกแบบราบพื้น จะดูแลผักยากค่ะ ยิ่งถ้าสวนไหนนะคะ ที่ปลูกผักขายด้วยเหมือนบุ๋ม ฟักแฟงคือผักหนึ่งชนิดที่ปลูกง่ายและขายดี สามารถเอาไปทำอาหารได้หลากหลาย
สามารถเก็บได้ทั้งแฟงอ่อน และก็แฟงแก่แบบหม่นขาวนะคะ ใครมีพื้นที่อย่าลืมปลูกฟักแฟงนะคะ และในหน้าฝนผักอีกหนึ่งชนิดที่มักจะเกิดขึ้นเองได้ตามรั้ว นั่นก็คือมะระขี้นกค่ะ แต่ถ้าเราเอามาปลูกไว้ในสวนทำค้างให้เขาซะหน่อย สามารถเก็บยอดขายได้ แล้วก็เก็บลูกขายได้ง่าย ๆค่ะ และผักหน้าฝนอีกหนึ่งอย่างที่ปลูกง่าย แล้วก็กินมีประโยชน์มากๆ นั่นก็คือกระเจี๊ยบเขียวค่ะทุกคน กระเจี๊ยบเขียวใช้เวลาปลูกไม่นาน ก็จะให้ฝักของเราอ่อนๆแบบนี้ สามารถเก็บไปกินได้ ทำเป็นกับข้าวจะลวกจะนึ่ง หรือจะกินสดก็ได้ทั้งนั้นค่ะ ฟักแฟงของบุ๋มยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าฟักแฟงที่ปลูกไว้ที่โนนนาเมื่อตอนหน้าแล้ง แล้วเครือเขาก็แห้งตายไปแล้ว แต่พอฝนตกลงมานะคะ เครือเขาที่อยู่เง่ายังไม่ตาย เขาได้แตกยอดแล้วก็ออกลูกมาใหม่ ให้เราได้มาเก็บกิน เก็บขายได้เหมือนกันค่ะ ที่สำคัญยอดใหม่ลูกใหม่นะคะ ดกมากๆเลยค่ะ แต่เราอาจจะต้องต่อสู้กับหญ้า เพราะว่าอยู่ตรงนี้ไม่มีค้างค่ะ กลายเป็นว่าปัจจุบันนี้นะคะ บุ๋มมีฟักแฟงอยู่2สายพันธุ์ เป็นเมล็ดพันธุ์ของสอนแดงทั้งคู่ค่ะ ตรงที่อยู่นนนา ลูกอ้วนๆสั้นๆ ตัวนั้นจะเป็นปิ่นแก้วค่ะ ส่วนตัวที่อยู่ในสวนที่ขึ้นค้างปลูกตอนหน้าฝนนะคะ ตัวนั้นจะเป็นของปิ่นเพชรค่ะ ปิ่นเพชรจะลูกยาวทรงกระบอกตรงสวย ส่วนปิ่นแก้วจะลูกอ้วนสั้น เผื่อใครกำลังมองหาว่าจะปลูกฟักแฟงพันธุ์อะไร อันนี้ก็เผื่อเป็นข้อมูลการตัดสินใจนะคะ แต่ถ้าให้บุ๋มแนะนำอยากได้ดกให้เลือกปิ่นแก้ว อยากได้ทรงกระบอกตรงสวย ลูกค้าชอบขายง่าย เลือกปิ่นเพชรค่ะ ในส่วนของรสชาติหวานทำแกงจืด แกงไก่ได้อร่อยเหมือนกันค่ะ ฟักแฟงราคาขายบุ๋มจะขายที่ลูกละ10 บาทนะคะ แต่ถ้าลูกไม่ใหญ่มาก บุ๋มจะทำถุง 3 ลูก 20 ราคาส่งก็คือ 6 ลูก 50 บาทค่ะ ส่วนมะเขือนะคะ จะขายที่โลละ 20 แต่จะทำเป็นถุงค่ะ ถุงละ 5 ขีด แล้วก็ขาย 10 บาท เป็นราคาที่ซื้อง่ายแล้วก็ขายคล่องนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าราคาไทยบ้าน เราปลูกเอง แล้วก็ขายเองให้กับคนในชุมชนของเราเองค่ะ ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง แต่ถ้าแม่ค้าหรือพ่อค้ามาซื้อกับเราก็ได้ราคาส่งตามที่เราตั้งนะคะ ราคาขายผักของพวกบุ๋มไม่อ้างอิงตามตลาด เพราะว่าเราปลูกผักตามฤดูกาลอยู่แล้วค่ะ เราไม่ได้มีโรงเรือน หรือว่าเราไม่ได้ตั้งใจปลูกผักนอกฤดูกาลเพียงเพราะว่าอยากจะหวังราคาที่สูงนะคะ เราอยากจะปลูกผักไว้กินเอง อยากจะปลูกผักที่ดูแลง่าย เป็นผักพื้นบ้าน เวลาเอาไปขายก็จะได้ขายในราคาที่ไม่สูงมาก แล้วก็ขายง่ายๆด้วยค่ะ
ฟักแฟงอันนี้ 3 ลูก 20 นะคะ ด้วยความที่ลูกเขาไม่ได้ยาวมาก ซึ่งปกติบุ๋มก็ขายที่ลูกละ 10 บาทค่ะ
สวนของบุ๋มนะคะ จึงเป็นการปลูกพืชผักแบบผสมผสานโดยแท้จริงเลยค่ะ ปลูกอย่างละเล็กละน้อย อาจจะมีพืชหลักๆ เพื่อเป็นตัวชูโรง เพื่อเป็นรายได้หลักของเรา อย่างฤดูกาลนี้ก็จะเป็นฟักแฟงแล้วก็มะเขือ แล้วก็กำลังจะลงถั่วรุ่นใหม่นะคะ แต่รวมๆกับอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นพวกต้นหอม มะระ กระเจี๊ยบ บวบหอม บวบเหลี่ยม บวบงู แมงลัก หรืออื่นๆ ก็จะทำให้เรามีรายได้ต่อวัน ที่พอที่จะเลี้ยงดูกันในครอบครัวได้ค่ะ มีคอมเมนต์ถามบุ๋มนะคะ ว่าการที่กลับบ้านมาปลูกผักขาย ได้รายได้ถึงเดือนละ 20,000 ไหม ตอบได้เลยค่ะ ว่าไม่ถึง รายได้จากการปลูกผักขายนะคะ มันไม่แน่นอนค่ะ บางวันไม่ได้สักบาท บางวันก็ได้ 400-500 เหมือนวันนี้นะคะ หรือบางวันบางช่วงได้ 1,000 ถึง 2,000 เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกจำนวนเยอะมากนะคะ เราปลูกเท่าที่เราดูแลไหว ดูแลกันเองในครอบครัว
ให้ปลาไปจักหน่วยนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 หน่วยมื้อนี้ นี่เก็บบ่หมด บ่เข้าไปเก็บอยู่ในข้างใหญ่
และวิธีการขายของเราก็ไม่ได้ไปขายในตลาด ไม่ได้ไปเช่าแผงที่ไหนค่ะ แค่เราใส่รถพุ่มพวง เป็นจักรยานคันน้อยๆ เข้าไปขายในหมู่บ้านของเราเองค่ะ แต่วันนี้นะคะ ขนของขึ้นรถแล้วค่ะ ลูกค้าโทรมา บอกว่าจะมาซื้อผัก มาเหมาผักที่สวน ก็ได้ขนของลงรถ แล้วก็รอลูกค้าใหม่ค่ะ
ถุงละ 10 บาทเด้นี่ แม่ เอา 100 แม่นบ่ค่ะ 12 ถุง อันนี้ก็ถุงละ 10 บาท ไปใส่อ่อม
แม่เป็นลูกค้าประจำของบุ๋มนะคะ ชอบมาเหมาผักในสวนของบุ๋มไปขายต่อ แล้วก็ไปทำกับข้าว ทำเป็นแกงถุงขายในหมู่บ้านด้วยค่ะ มาซื้อผักกับบุ๋มก็จะได้ผักที่สดแบบนี้ละค่ะ เก็บทุกวันไม่มีค้างคืน เก็บแล้วขายเลยนะคะ เป็นรายได้รายวันของบุ๋มเองที่เก็บได้ทุกวัน แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะ ก็จะได้ผักที่สด แล้วก็ปลอดภัยสะอาด ไปกินได้สดๆเลยค่ะ และบุ๋มทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ก็เผื่อเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็เผื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆหลายคน ที่ลาออกจากงานกลับมาอยู่บ้านนอกเหมือนกันกับบุ๋ม อาจจะด้วยปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาส่วนตัวหรือปัญหาครอบครัวก็ตามแต่นะคะ และเมื่อเรากลับมาอยู่บ้านนอกนะคะ เราอาจจะพอมีที่ดินว่างอยู่บ้าง ที่ดินมรดก ที่ดินข้างบ้านหรือที่ดินอะไร และเราก็อาจจะอยากมีรายได้เสริมนะคะ จากรายได้หลักที่เรามีอยู่ และทีนี้หรือแม้กระทั่งบางคนนะคะ ไม่ได้อยากมีรายได้เสริม แต่อยากแค่ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนในครอบครัวในการซื้อกับข้าวนะคะ ก็เอาวิธีการปลูกผักในหลาย ๆ EP ที่บุ๋มนำเสนอมา 40 กว่า EP หรือแม้กระทั่งใครอยากได้ไอเดียการเก็บผักไปขายเลย ปลูกแล้วเก็บไปขายยังไง ปลูกแล้วได้อะไรเป็นผลตอบแทนให้เราบ้าง อาจจะมีทั้งความสุขสำหรับคนชอบปลูก แล้วก็ได้รายได้สำหรับการปลูกแล้วได้ผลผลิตอย่างพวกบุ๋มนะคะ นี่คือรายได้รายวัน นี่คือรายได้ง่าย ๆ จากที่ดิน แค่เราสร้างให้มันเป็นแผ่นดินทองคำค่ะทุกคน เราอาจจะไม่ได้คิดอะไรไกลมาก ว่าส่งผักเข้าเซเว่นไหม ส่งผักไปขายเป็นตันๆ เราอาจจะเริ่มต้นจากการคิดแค่ว่าปลูกพื้นที่เล็กๆ ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว พอเราเข้าใจผักดูแลผักเป็นนะคะ เราก็ขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็ขายในชุมชนนะคะ เหมือนกับพวกบุ๋ม สำหรับคลิปนี้ก็เผื่อได้เป็นไอเดีย เผื่อได้เป็นประโยชน์นะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชื่นชอบวิธีการทำสวนของบุ๋มมยุรีปลูกผักคนนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจให้บุ๋มได้ทำคลิปต่อๆไป มาฝากเพื่อนๆทุกคนอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ